แบบเนี้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้
ตากล้องเนี่ยนะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกผมจะมีเกมมาเล่นกัน ซึ่งเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้คือเกมจับผิดภาพ เป็นเกมจับผิดภาพของแบรนด์โลโก้ดังระดับโลกนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะมาแข่งกัน2คน ถ้าใครทายผิดจะโดนทำโทษ แบบเนี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
หนังกระติกดีใส่หน้า <laughs> มาถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มแข่งกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้ตอบก่อน มา รูปแรกนะครับ นี่เลย เป็นโลโก้ของ HP ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เอาตอบ
อันนี้เป็น
อันไหน ซ้ายหรือขวา
อันนี้เป็นโลโก้ HP เนาะ เอาอันนี้ง่ายครับผมตอบเลยด้านซ้าย
งั้นกูก็คงได้ขวาสิละคำตอบที่ถูกก็คือ ซ้าย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ผมจะชอบเกมเจ็บตัวจริงๆ
ไอ้สัตว์เอ้ยต่อไปโลโก้ต่อไปเป็นโลโก้ของพูม่า
เอ้ยอันนี้ได้อยู่ อันนี้นี่อยู่
ผมตอบอันบน
ครับผมก็เหลือล่างผมก็ตอบกันล่างอ่ะ
ดู
อ้าวเหี้ยเอ้ย
ต่อไป โอ้โหไอสัตว์โค้กไอเหี้ยมันต่างกันยังไง้วะ
โอ ยเหี้ย
มันต่างกันยังไงวะ
ไอ้เหี้ย
โค้ก โคคาโคล่า
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอสัตว์มันต่างกันตรงไหนวะ
ผมเลือกอันบน
เอ้ากูเลือกอันล่างไอสัตว์
อ่ะ
กูต้องเลือกอันล่างอยู่แล้วนะ โอ้
สลกเจ็บตัวอีกแล้วเล่นอะไรก็เจ็บตัว
ไอสัตว์เอ้ยต่อไป
นี่ดีกว่า
มันคืออะไรอ่ะ
นี่ดีกว่า
คืออะไรอ่ะ
นี่คือเป็นแบรนด์น่าจะแบรนด์รถยนต์ถ้าจำไม่ผิด
อันนี้โง่ทั้งคู่แล้ว
แต่ อันเนี้ยกูรู้แค่แบรนด์รถยนต์แต่กูไม่รู้ว่ามันมีกี่อัน
ซีตองเหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่ซีต้อง
เฮียอะไรวะ
เมื่อกี้ใครแพ้วะมึงแพ้อ่ะกูให้มึงเลือกก่อน กูดิดล้อแล้วกูดิดล้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9กูเลือกอันเนี้ย
อ่ะงั้นกูเลือกสอง
เอ้า ไอ้สัตว์เอ้ย
เบรกข้าวไหมจะได้ไม่เจ็บบ่อยไม่เอาได้
เอาก่อนทีเดียว โอ้ย โอ้ยเหี้ยขนลุก ขนลุกต่อไป
ง่าย
เฮ้ย
เบอร์เกอร์คิง
อันนี้ได้อยู่ชิบหายแล้วอ่ะมึงเลือกก่อนเลย
มึงเนี่ยเหรอ
ไม่มึงเลือกดิ
กูชนะ
เมื่อกี้มันตอบสลับกัน
เอาสลับเหรอ ห้าอันนี้
อย่านะเหมือนหน้ามันรอแป๊บนึง
เป็นเบอร์ มันมาตั้งนานแล้วกล้องเล่นอะไรกูเนี่ย
หน้ามันเลยเดี๋ยวมันขึ้นกล้องไม่รอ
อืม ใจเย็นด้วย
เออเนี่ยไม่มันละไม่มันแล้วใช่ป่ะ
อ่ะไม่มาไม่มาได้โอเคผ่าน
โอเค
เล็กว่าเลย
เอากูมาฆ่า
<laughs> เอา
เอากูมาฆ่าแล้วแป้งไม่ใช่แป้งธรรมดาไอ้เหี้ยแป้งเย็นไอ้สัตว์
ต่อไปเบอร์เกอร์คิง
เดี๋ยวกล้อง น้ำตาไหลไอ้สัตว์
น้ำตาไหลเหรอเป็นไร
กูว่ามันเริ่มเย็นๆแล้ว
ซึ้ง
กูว่ามันเริ่มเย็นๆแล้ว
อ๋อ นี่มันมีนี่อยู่โลชั่น
ไอ้เหี้ยกล้อง
ไม่มัน
เดี๋ยวผิวแตกไง
ไม่ใช่มันจะได้ไม่นี่ไง
เออ
มันจะได้ไม่เย็นเท่าไหร่เนี่ย
เอากูมาฆ่าชัดๆ
ไม่เย็นไม่เย็นช่วงนี้แดดแรงทาครีมกันแดดหน่อย
อ่ะมา
เฮ้ยหน้ามันอีกแล้วหน้ามันอีกแล้ว หน้ามันอีกแล้วปรับแป้งหน่อยเพื่อน เออ เฮ้ย มันอยู่ป่ะตรงเนี้ย
อะไรครับเนี่ย
เอาเราเล่นเยอะไปแล้วมาเล่นในเกมต่อเลยวะ
เอาเบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิงต่อไป อย่า
ผมว่าอากาศมันก็หนาวนะ
ไม่หนาว
ผมว่าอากาศมันก็หนาวแบบ
ไม่หนาวเชื่อผมสิ
เชื่อผมดิโหนี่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  นี่ปึ๊บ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 
กูไม่เคยเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ย
เบอร์เกอร์คิงกันต่อดีกว่า
เอาดิตามมึง โอ้โห วางก่อนเดี๋ยวค่อยเล่น เล่นเกมก่อน
อ่ะเหี้ยอะไรเนี่ยน้ำตากูไหลหมดแล้วเนี่ยเย็นชิบหายเลยเนี่ย
ค้างเบอร์เกอร์คิงมานานแล้วมึงเลือกดิอ่ะอันไหนของจริงของปลอมซ้ายหรือขวา
กูเย็นหน้า กูเย็นหน้าเลย กูว่าแล้ว
หิมะตก
กูว่าแล้ว ตาม step ผมว่าโลโก้เบอร์เกอร์คิงเนี่ยอันซ้าย
อ่ะขอความเป็นหลักการหลักการทำไมถึงว่าอันซ้าย
อันซ้าย ผมเคยกินอันซ้าย
อันซ้ายนะ
กูว่าผิดกูว่ากูผิด กูว่ากูผิด
ไหนว่ามึงเคยกินจริงปะเนี่ย
กูจำผิด
เคยกินเหรอเคยกินเหรอต่อไป
อ๋อ
มันคือโลโก้อะไร
เอางี้ดีกว่าอันเนี้ยใครแพ้เนี่ยโดนแบบกูเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เออกูยอมโดนเพิ่มถ้ากูผิด
ก็เหมือนกูฆ่าตัวเองถ้ากูแพ้แต่ถ้ากูถูกมึงก็ต้องโดนด้วยนะ
อ่ะ เออไหนๆน้ำตามาขนาดนี้แล้วกล้องไอ้เหี้ย
ความน่าจะเป็นไปได้ฮะผมว่าอันบนเนี่ยมีความน่าจะถูก
ชิบหายกูยอมโดนเพิ่มถ้ากูผิด
ปรับเลยครับผมว่าอันบน
กูไม่น่าเล่นเล ย
มานี่มานี่
แล้วกูต้องโดนแป้งเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ย
ก้มก้มก้ม
วันนี้กูมาเพื่อกูโดนนะ
หิมะตก
โอ้ยเฮ้ย
หิมะ หิมะตกเอาลุง
เอ้า อย่างนี้ก็หนาวแย่ดิกล้อง
อย่างนี้ก็หนาวแย่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาผมบอกเองผมอยากโดนเพิ่มมา
อย่างนี้ก็หนาว
มาเลย
ไม่โดนเลย
ไม่ได้ เลย
โอ้ มึงเอากูมาโดนอ่ะวันเนี้ย
ไหน
มึงเอากูมาโดนอ่ะ
หนาวตรงไหนบอก
ไม่หนาวกูไม่หนาว
ไม่ หนาวไม่หนาวโอเคไม่หนาว
กูจะตอบก่อนใช่ป่ะ
ต่อไปโลโก้ที่เท่าไหร่แล้วนะ
อันนี้เป็นโลโก้ Android
โลโก้ที่7
โลโก้ที่7แล้วใช่ไหม
โลโก้ที่ 7เนี่ย
อ่ะ
เป็นโลโก้ Android
ตามเลือก
กูรู้มึงเตรียมโดนเลย
อ่ะ
แป้งกูถือก่อนนี่นะ Android อันซ้าย
อันนี้ใช่ไหม
พวกกูผิดอ้าวถูก
กูว่านะ เราเลิกเล่นอะไรแบบเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะ
ไม่ได้ไม่
เราว่าเราปัญญาอ่อนไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวใครจะนับถือ
กูว่า
อย่างนี้ก็ไม่มีใครนับถือหรอกไอ้เหี้ย เอาหนึ่งเข้าจมูก
อ่ะ
คือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
วันเนี้ยเอากูมาเล่นอะไร
อะไรวะเนี่ยฟิล่าเหรอ โอ้โหมันต่างอ๋อ มันมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว
อ่ะ
แบรนด์ต่อไปเนี่ยเป็น
ไม่เคยใช้แต่เคยเห็น
แบรนด์ต่อไปแบรนด์ที่8ใช่ไหม
แบรนด์ที่8
เป็นแบรนด์ฟิล่า โอ้ยเห็นหน้าว่ะเหี้ย
อ่ะกล้อง
ผมว่า ไอ้เหี้ยมันต่างกันแค่สีแดงว่าล่างเอา
กูเลือกอะไรได้
ถูกปะ <laughs>
เจ็บตัวก็เจ็บ
ไอสัตว์
เลอะก็เลอะ
นี่เลยเคยดูจอห์นวิกป่ะ มึงฆ่าหมากู
เน้นๆไอ้เหี้ย
หิมะหน่อยๆเราเลิกเล่นอะไรแบบเป็นเด็กปัญญาอ่อนนะ
อ้าวเดี๋ยวบอกไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่
ไม่เป็นไรโต๊ะยังไงก็ไม่มีใครนี่แล้ว
นี่คือกูยอมมึงแบบคือแบบพอกูเจอนี่โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ติดไอ้สัตว์เลย ทำไมไม่ติดวะ
น้อยไป
ไหนลอง
เฮ้ยรอ
ไหนดูดินี่มาลองดูดิเสื้อตัวนี้มันกันไฟได้ไหม
โอ้ยไอ้กล้องมันใกล้ผม โอ้ย
อ๋อกันไฟได้เอาละครับเราก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่มี EP ต่อไปนะ กูบอกเลยว่าไม่มีกูใน EP ต่อไป
มีดิ
ไอ้ตาเป็นไรวะกล้อง
อุ้ยอุ้ย เอาอีกแล้วเผลอไม่ได้
ตากล้องเนี่ยนะ